ใส่หัวออกไปจากบ้านฉันเลยนะ พวกแกมากันทำไม ใครเชิญ ฉันก็มาช่วยพี่สาวฉันสิ ฉันเลยแกเชิญแยม เออเด้งั้นก็กลับไปเลย และเอากลับไปจากพี่สาวแกมานะ อะไรที่หาได้ที่หลังอะ อะไรที่ฉันที่ลูกฉันน่ะ แกอย่าได้กับเชียวนะ เอาเป็นเรื่องแน่ โอ๊ย แค่ได้อิสรภาพกลับบ้านไป มันก็เป็นบุญชีวิตแล้วเว้ย แก แกมาจากตัว แกก็ไปจากตัว ไอ้ยมยังเป็นลูกไอ้ยม เป็นหลานฉัน ฉันไม่ให้ ไอ้ภาคแม่พารู้นะนั่นยัง ปากดีนะนะแก ถ้าอยากได้ก็ฟ้องร้องสิ ฉันไม่ฟ้องไม่เสียเวลาหรอกเว้ย พวก หนึ่งแย้ม หนึ่งแย้มตบฉันสลัวเลยนะ แค่นี้ฉันจะเอาคืน มิวสิก เธอไม่ต้องมาให้เห็น เธอไม่ต้องมาให้เจอกันอีก บอกกันดีๆ จะหาว่าฉันไม่เตือน เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้ ไม่มีวันลืมเพราะเธอคนเดียวที่ทำให้ใจแหลกละไม่มีชิ้นดี เจ็บนี้ รอวันเอาคืนเจ็บนี้ แค้นทุกนาทีให้ฉันตายก็ไม่คืนดี ไม่ต้องมีเรื่องที่ดีเราเหลือในใจ